ดาราสาวรุ่นใหญ่ทำตะลึง นี่หรอหน้าสดจริงๆ หุ่นแบบโนรีทัช เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรมากความสามารถอย่างบุ๋มปนัดดา ที่นอกจากงานเบื้องหน้าที่เราได้ชมผลงานของเขาอยู่บ่อยครั้ง เบื้องหลังเธอก็ยังมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน ในฐานะหัวเรือใหญ่องค์กรทำดี จนมีพี่น้องชาวไทยหลงรักเธอจำนวนมาก แต่ถึงแม้ว่าเธอจะทำงานหนักขนาดไหนก็หาเวลาดูแลตัวเอง เพื่อให้หุ่นปังเป๊ะสวยคงเดิม ล่าสุดเธอโชว์หน้าสดถ่ายคลิปขณะออกกำลังกาย โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัว โดยระบุข้อความว่า ฉันจะต้องแข็งแรง ค่อยๆกลับมา ไม่ต้องสวยที่สุด แต่มีความสุขที่สุด บอกเลยว่านอกจากจะหน้าสดออร่ายังพุ่งของแม่ ก็อดโฟกัสที่หุ่นปังๆของแม่ไม่ได้อีกด้วย